สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ ว่างๆหลังจากทำงานก็จะซักผ้าก็เลยมาดูอันนี้หน่อยนึง ล้างเครื่องซักผ้า ทำความสะอาด ตัวกรอง ดักเศษ ฝุ่น เศษผ้าครับ ดูสิครับโอ้ ตายแล้ว นี่น่าจะไม่ได้ล้างนานแล้ว หลายเดือนแล้วครับหลายเดือนแล้ว เต็มเลย จะให้ดู สกปรกแค่ไหน โอ้โห อันนี้ หาแปรง เอาแปรงเก่าๆล้างซะหน่อย ถูถูถูที่ทั่ว แปรงเข้าไป อีกด้านหนึ่ง จะมีสองฝั่ง อึ๊บ อึ๊บ เศษฝุ่นก็จะอยู่ในนี้เราก็ต้อง ล้างถังสักรอบหนึ่ง ซักเปล่าไป โอ้ล้างถัง2 ชั่วโมงแล้วก็นานไปเราจะเดนน้ำทิ้งแล้วก็ซักด่วนเลย ซักด่วน สปิน ไม่ต้องปั่นสปิน ไม่ต้องปั่นแห้ง ก็ดี ไม่ต้องปั่นแห้งเลือก1เลือก3เอาเฮฟวี่จะได้ปั่นแรงๆจะได้ล้าง กดไป ถ้าไม่เทน้ำทิ้งเมื่อกี้สิ่งสกปรกก็จะ มาซักรวมกับผ้า ดังนั้นต้องล้างถังซักเปล่าน้ำไปหนึ่งครั้ง นี่ก็จะมาดู นี่ โอ้ดำมาก เม็ด โอ้โหดำจริงๆต้องแกะออก เห็นไหมโอ้โหดูเศษ ขี้ผง เศษผ้า ต่างๆ ดึงมันออกมา นี่ เห็นไหม มันเป็นตะแกรงสแตนเลส ทำให้ ตะแกรงสแตนเลสทำให้กรอง ประสิทธิภาพในการกรองลดลง เราก็ต้องล้างโอ้โหพี่นะ นี่ไม่ได้ โอ้อยากทิ้ง ไม่ได้ครับ อันนี้ก็ถอดออก เอาไปแล้วก็แปรง ถู โอ้ ถูไม่ออกเลยตอนนี้เก็บสะสมไม่นานเกิน นี่ออกแล้วก็ต้องนี่ยังไม่ค่อยออกเลยเท่าไหร่ ถ้าแปรงเปล่าๆไม่ออกต้องใช้น้ำยาช่วยเท่าไหร่นึงที่เป็นคราบมัน นี่ก็ยังออกไม่เยอะเท่าไหร่ ยังไม่ใสดีนะยังไม่โปร่ง ต้องถูสองด้าน ต้องแปรงทั้งสองด้าน ด้านเดียวจะไม่ค่อยออก แม่บ้านพ่อบ้านว่างๆก็ ทำดูนะครับ ถ้าแปรงแข็งกันนี้หน่อยก็ดี อันนี้แปรงขนมันอ่อนก็เลยแปรงไม่ค่อยออก นี่ดีขึ้นแล้วใส โล่งไม่ นี่หน่อยนึง แปรงให้ทั่ว อาจจะตอบไว้ นี่อันไหนอันนี้อันนึง นี่ ล้างเสร็จแล้วก็มาประกอบ ไม่ใช่ปลากรอบประกอบประกอบนี่เรียบร้อยกดกึบกึบกึบอันนี้ ใส่ฝั่งไหนก็ได้นี่ก็ได้นี่ก็ได้ แต่เวลาไปใส่ก็เครื่องแล้วต้องอันนี้อยู่ข้างล่าง นะครับ ว่า โอเคเสร็จแล้วหนึ่งอัน อีกหนึ่งอัน โอ้โห เต็มทั้งสองอันเลย โอ้พระเจ้าจอด แปรงให้ทั่ว ไหนๆก็ล้างแล้วเอาให้เอี่ยม เสื้อผ้าสีดำๆจะได้ไม่มีคราบอะไรมาติด แปรงเข้าไปอึ๊บ อันนี้ที่ออกยาก มันมีคราบน้ำคราบมันก็ต้องน้ำยา ถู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  มองเห็นจะล้างออกทีนึง อึ๊บน้ำยาอีกที ไม่ได้ล้างออกนานจนคราบสนิมเลย คราบสนิม โอเคใส่กริ๊ก อันนี้ ง้างง้างก่อน ง้างนี้ง้างนี้ โอเค เรียบร้อย กรอบ ปลากรอบ เงี้ย กดเข้าไป กดเข้าไป อันนี้ก็ปิดเข้าไป กดเข้าไปกรึบปลดเรียบร้อย อันนี้ก็เสร็จพอดี เห็นไหม แสดงว่าล้างไปเมื่อกี้15 นาที จริงก็หยุดได้เพราะน้ำมันเดรนไปแล้ว น้ำมันระบายออกไปแล้วก็กดไปเลย นะปิดเครื่อง โอเค แล้วก็มาใส่ ปึ๊บ มันอยู่ด้านล่าง ปึ๊บคลิป ให้มันล็อกกรึบเลยนะครับ ไม่งั้นจะหลุดลงมาได้ ต่อไปกรึบเรียบร้อย นั่นเสร็จพิธี ทีนี้ก็ซักผ้าได้ นี่ ครับ ซักทั่วไป ไม่ได้ ให้มันช่างก่อน โอเค เรียบร้อยครับผม